ต้องพาน้องๆไปทำพรีวิวแพนด้าเปิดจองพรุ่งนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่เห็นรายการอะไรเข้ามาบ้างคุณแม่ค่ะเดี๋ยววิต้องขอลงไลฟ์เร็วหน่อยเด้อวันนี้ขออนุญาต1วันนะคะขออนุญาต1วันมาตัวนี้ฟูจิยาม่า FJ 146จ้ะ งานสูทชายสีเข้มย้ำว่าเป็นสูทชายสีเข้มนะลูกค้านะคะอาจจะมีติดไปบ้างแหละพวกกรมท่าบ้างเนี่ยตรงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีเข้มทั้งลูกเลยนะคะสีเทาเข้มสีดำอะไรอย่างเงี้ย
น้องแพรเพลงดับค่ะ น้องแพรเพลงดับ
สีกรมนะคะ นี่มีเทาอ่อนติดไปด้วยนะคะมีขาวไปบ้างแหละนะเป็น feel นี้ลูกค้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นงานสูทชายนะและที่สำคัญที่หนูเห็นสูทของญี่ปุ่นมาเนี่ยบอกเลยว่างาน cutting ของญี่ปุ่นดีมากนะคะงาน cutting ของญี่ปุ่นดีมากๆเลยบางทีเขาจะชอบไปเข้าร้านอะไรว่าตัดเย็บอะลูกค้า
ผู้บริหาร
งานห้องเสื้อ
ผู้บริหารมอส
งานห้องเสื้อนะคะตัดเย็บโดยเฉพาะเลยเพราะว่าปกติคนญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบเข้าร้านตัดเย็บเสื้อโดยเฉพาะมากกว่านะคะให้ดู detail งานเลยใครยังขายงานสูทอยู่ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยจ้ะแม่ FJ 146 1,900 บาทงาน100กิโลงานสูทชายสวยๆแบบนี้งานไซส์ดีมากไม่ค่อยติดเล็กไม่ค่อยติดไซส์ S นะลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น L XL นะคะส่วนใหญ่จะเป็น free size เลยด้วยซ้ำนะคะงานเนื้อผ้าดีมากเนี่ยงาน cutting ตะเข็บเย็บเนี่ยสวยเลยนะคะตะเข็บเย็บสวยเลย
<coughs> ครบวงจรมากคุณนะ
อันนี้คือเลิศนะคะ สวยๆลูกค้าจ๋านี่หนูให้ดูหน้าหลังเลยวิให้ดูหน้าหลังเลยนะคะใครชอบงาน cutting สวยๆแบบนี้ของญี่ปุ่นนะคะเล่นตัวนี้ได้นะคะก็จะมีออกสไตล์ blazer มั่งก็มี1กระดุม2กระดุม6กระดุม4กระดุมลูกค้าจ๋าตัวนี้เล่นงานสูทได้เลยงานสูททางการงานสูทใส่ออกไปทำงาน everyday นะคะมีหมดเลยค่ะรหัสนี้ FJ 146นะคะ เนี่ย สวยนะลูกค้าจ๋านี่สไตล์สูทแบบเท่ๆดูผู้บริหารนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ งานดูดีมากเกินราคามากเลยตัวนี้ได้ประมาณ จะเป็นสูทท่อนบนนะลูกค้าแล้วก็จะมีตัวสูทที่เป็นสูทรวมเสื้อกางเกงแต่อันนี้จะเป็นท่อนบนเป็นหลักเลยเป็นตัวคุม เสื้อสูทนะคะ 1,900 จำนวนตัวประมาณ250แค่หารที่250หาร เอ้ยไม่ใช่ 1,900 หาร250
1,900หาร250ตกตัวละ
เท่าไหร่
18
17 18 บาทพี่ฟ้า
18
ตกตัวละ7 บาทค่ะ
ตกตัวละ7 บาท ตกตัวละ7 บาทลูกค้าได้สูทอย่างนี้แล้วไม่ใช่สูทขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ได้สูทแบบกองแกงกองแกงอ่ะพูดเลย
เรียนคณิตทำไมอ่ะ
งาน cutting แบบสวยจึ้งมากลูกค้างานผ้าใหม่อยู่เลยนะบางตัวยังมีป้ายห้อยอยู่เลยคุณแม่
เรียนคณิตอังกฤษไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
บางตัวยังมีป้ายห้อยงานใหม่เลยงานห้องเสื้อเลยนะคะเนี่ยพวกงานแบรนด์งานอะไรก็จะมีแบบโลโก้แบรนด์ทางด้านข้างนะคะแล้วก็จะมีพวกงานกระเป๋าทางด้านในสูทอย่างนี้นี่ไง เลิศเลิศปังปังสวยเนาะลูกค้า เนี่ยค่ะใครสนใจลูกนี้นะคะ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทฟังไม่ผิดงานสูทท่อนบน 1,900 งาน100 กิโลนะคะรหัส CF ลูกนี้รหัสอะไรคะ
รหัส CF นหนู11ค่ะ
นอนหนู11ค่ะลูกค้าจ๋านอนหนู11งานสูทชายสีเข้มนอนหนู11รีวิววิส่งให้ฟรีจ้า พิมพ์มาได้เลยตอนนี้นะคะ 1,900 เท่านั้นเด้อ 1,900 เท่านั้นจ้ะ
รีวิวโซเอาค่ะ
รีวิวโซเอาขอบคุณมากค่ะ เป็นของพี่อะไร
รับลูกใหม่นอหนู12นะคะ
ครับผมนอนหนู12ลูกใหม่ลูกค้า F ได้เลยนอนหนู12จ้ะลูกใหม่ 1,900 บาทเท่ากันเลยแต่รีวิวส่งให้ฟรีนะ เป็นของพี่อ้อมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะพี่แก้วอ้อมจะบก
พี่แก้วหรือเปล่าพี่แก้วอ้อมจะบกโอเคจ้าขอบคุณมากค่ะพี่แก้วขอบคุณมากเลยงานสวยจ้าตัวนี้งานญี่ปุ่นงาน cutting ดีมากใครเล่นงานญี่ปุ่นก็จะรู้ว่า detail งานเขาก็จะค่อนข้างเนี้ยบนิดนึงในตัวของเนื้อผ้าจะไม่ใช่เป็นบางๆเหมือนตัวของงานจีนบางทีงานจีนจะชอบติดตัวผ้าบางมาด้วยเนาะนะคะแต่ว่าอันนี้ของญี่ปุ่นจะผ้าหนานิดนึง
พี่สุกัญญารับลูกใหม่ได้เลยนะนอหนู0นอหนู 12 ค่ะ
พี่สุกัญญา สุกัญญาคนที่ฉันคิดไหมเออใช่พี่สุกัญญาพี่สุกัญญาพรมนามเป็นลูกใหม่ได้ไหมคะพี่จ๋าพี่จ๋าเป็นลูกใหม่ได้ไหม
นอหนู 12 นะจ๊ะพี่
มีนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัว นี่ลูกค้ามีกระดุมแตกไปแล้วหนึ่งตัวเพิ่งเห็น <laughs> น้าหนู12ให้วีหน่อยนะลูกค้าขาล็อตนี้ตอนนี้ว่างอยู่แค่เท่ากับว่าตอนนี้ว่างอยู่แค่ 11ลูก
11จ้ะ
นะคะตอนนี้เท่ากับว่าว่างอยู่11ลูกสุดท้าย 1,900 ทั้งล็อตเลยลูกค้าจ๋าตอนนี้ได้ 1,900 ทั้งล็อตเลยไม่ลงจากนี้แล้วนะลูกค้าขายชิดทุนแล้ว ขายชิดทุนให้เลยจ้ะนอนหนู12นะแม่นะนอนหนู12เด้อยูนิโคทั้งก้อนไม่มีจ้ะแม่ Uniqlo ทางก้อนไม่มีนะของทางโกดังจะไม่ได้มีแบรนด์ล้วนขายนะคะงานแบรนด์ลูกค้าจะต้องลุ้นจริงๆในก้อนนะคะจะไปลุ้นทางแนวของกระสอบญี่ปุ่นเลยป้ายโกดป้าย KWE ป้ายฟูจิยาม่าลูกค้าไปลุ้นได้นะคะแต่ว่าเป็นประเภทอะไรที่ลูกค้าต้องการนะเพราะว่าสินค้าของทางโกดังจะแยกประเภทยิบย่อยเยอะมากเลยเสื้อยืดหญิงเสื้อยืดชายเสื้อคอปกแขนสั้นแขนยาวกางเกงกระโปรงเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่าลูกค้าเข้าเว็บไซต์สบายออเดอร์ได้ไหมสบายออเดอร์เนี่ยลูกค้ากดไปเลือกป้ายได้เลยนะ KWE FJ ป้ายโค้ดเลื่อนขวาไปมีรีวิวมีราคานะคะตัวไหนที่มีราคาโปรโมชั่นจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะลูกค้าค่ะไปดูได้เลยรายการแต่ละป้ายเยอะมากๆจริงๆลูกค้าค่ะดูทั้งวันยังไม่หมดเลยนะ สบายออเดอร์น่ะ สวยสวยสวยลูกค้าจ๋าใครอยากได้ก้อนใหม่นะนอนหนู12ได้เลยจ้ะนอนหนู12ได้สูทท่อนบนสวยๆแบบนี้นะคะเป็นแบบชายผู้บริหารแบบโอ้โหระดับแบบพรีเมียมเลย มาเชิญค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับพี่อย่างเงี้ย
พี่แบกมาลองสวัสดีดิ
มาเร็วเร็วเร็วนี่ลูกค้าอันนี้คือแบบงานเรียวนิดนึง มันนั้น
<laughs>
FJ
FJ
600ยังมีจ้า
600 ยังไม่หมดนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ
สั่งมาได้เลยจ้าสั่งมาได้เลย
นอหนู 02นะคะ
อุ้ยนี่สวยมาก
หากมีใครสนใจเด้อ
ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ดี ตัวนี้เป็น feel แบบสีทองทองออกทองทองหน่อยลูกค้าเนื้อผ้าดีมากบางตัวเป็นเนื้อผ้าสั่งตัดจากอิตาลีนะคะไปดูได้เลย
นี่ป้ายห้อย
งานป้ายห้อยมีค่ะลูกค้าขางานญี่ปุ่น cutting ดีมากใครอยากลองเล่น
โอเคโอเค
สูทญี่ปุ่นนะเอาได้เลยจ้ะ
โอเค
ลูกใหม่นอนหนู12เด้อ
โอเคจ้า
ลูกใหม่นอนหนู12จ้ะถ้ารหัสเต็มๆนะลูกค้าจ๋ารหัสเต็มๆ FJ 146 FJ 146 นะคะ
ข้างหลังไอพีสวยมาก
โอเคสวยมากเลยลูกค้าอันนี้ยังไม่ได้รีดนะเนี่ยหนูให้ดูเลยยังไม่ได้รีดสักตัวเดียวนะคะถ้ารีดแล้วก็โอ้โห บึมบัมลูกค้า FJ 600ยังสั่งได้เรื่อยๆเลยนะลูกค้าขา FJ 600ยังสามารถสั่งออเดอร์ได้เรื่อยๆเลยพร้อมส่งจาก 1,900 บาทงานรวมเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ งานรวมเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะแอดฟ้ารหัส FJ 600ลูกใหม่เลยนะ
FJ 600ลูกใหม่นอหนู02จ้า
นอนหนู02นะคะพี่ปัทมาวันพี่ปัทมาวันนอนหนู02
นอหนู02จ้า
โอเคไหมโอเคไหมคะอุ้ยนี่สวยมากลูกค้า หนูยังไม่ได้รีดนะเนี่ยถ้ารีดมันจะสวยกว่านี้10 เท่าเลย นี่เลย นะคะใครอยากได้นะคะลูกค้าจ๋า F มาได้เลยนะตัวนี้นอนหนู12ก้อนใหม่นะคะลูกค้าจ๋าลูกต่อไปลูกต่อไปเราเป็นงาน กระโปรงขั้นหน่อยละกัน นะคะลูกต่อไปเราเป็นงานกระโปรงขั้นหน่อยแล้วกันนะคะ อ่ะนี่เลย เห็นไหมลูกค้าจ๋าที่หนูบอกไปคือลูกเนี้ยรหัสนี้มันจะเน้นสีเข้ม สีน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลคาราเมล น้ำตาลเข้มไปเลย แล้วก็สีดำสีกรมท่าสีเทาสว่างนะคะมีหลายเฉดสีมาก แต่ว่าจะเน้นไปทางโทน monotone เนาะ เข้มๆอย่างเงี้ยไปนะคะนี่เนี่ยเห็นไหม เนื้อผ้าดีมากคุณแม่หนูให้นะถ้าพี่ไปรีดนะมันจะสวยมากเลยอะ
สวยจริง
ผ้าใหม่วับเลยอะลูกค้าผ้าใหม่มากนะคะ มาลูกต่อไปลูกต่อไปขั้นด้วยกระโปรงแล้วกัน